หืม
เมียนแล้ว ฮ้อนเอา ถอดเสื้อใส่รถ ฝากเนี่ย ยังมาหมดป้าพ่อพ่อ มาพ่อแล้วปะเนี่ยพี่น้องอย่าเหยียบเด้ออย่าเหยียบเด้ออย่าเหยียบเด้อเอาไว้ใส่เอาคอยฝากเนี่ย โอ้ยสวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้าดำครับ
ถอดเสื้อใส่มาเบิ้งมาเบิ้งจะเก็บไปนำดะมีคนมาอยู่ดิพี่น้องมือเนี่ย มีคนมาอยู่
โอ้งามดีเนาะ
มีคนมาอยู่ค่ะพี่น้องกำลังออกโอ้โหคันแม่นออกเมื่อคืนนี่บ่ได้เก็บแต่เนี่ยอันนี้มันยังกันเลย ดินงามนี่ตรงเนี้ย
อืม
คุณเด้อมาป้านี่ย้ำใด ให้ทานลูกทานหลานตลอด เนาะบ่ำเนาะ มื้อนี้เฮ็ดจะฉ่ำแน่พุ่นล่ะพี่น้องนุ่มๆโอ้ยนุ่มๆซั่นนุ่มๆอยู่เพิ่งบาน พี่น้อง อืม แล้วก็ขึ้นล่ะ
อืมงามดี
อืม งามดีปวกใหญ่เด้อพี่น้องเด้อออกเงินอีหลีนะบ่ำเนาะ
มันเป็นยังไงฝนมาห้อยเอาฝนมาห้อยแล้วเอา
แม่นแม่น แม่นแม่น โอ้ โอ้
อืมงาม
ยบ่ำโอ้ยเลี้ยงไว้จังไดดีเฮาน่ะ บ่ำพี่น้องดอกจุ่มๆยังเหลืออีกหลายหลาย
โอ้ดอกจุ่ม
เพิ่นวางไว้จังไดดีบ่ำ
เหี่ยวเถอะเออไม่ใช่แยกแยกไว้
เนาะ น้องเอาดอกนี้กันกวดเลยเฮากวดรถจังไดมันก็มือสุดท้ายแล้วล่ะเนาะไม่ต้องไปย่านพาเพิ่นบัดจะบ่ออกเนี่ย
เดือบสองโอ้งามเลยตัวนี้
อืมพี่น้อง โอ้
อืมสวน
ผมไว้ทางเดียว
กดไปเชื่อแล้วหนัก
โอ้ยขาย่องไหน
หาทางพุ่นละ
แก่เสือใส่รถข่อย ดินเหนียวแน่เพราะว่ามื้อนี้ฝนตก ดอกบานมาไว้ทางนี้
อืมงามเนี่ย
งามกระดอก อืม จอบทุกหมู่เด้อผลนี่นะบ่แม่นว่าบ้าเด้พี่น้องบ่เคยได้ดอกแต่ว่าผลงาม มันเป็นอุจุอยู่เครือไม้
ค่อยกวดไปนี่นี่กวดกองกลางไว้
เพราะว่ามันลามอยู่สองดอกแบบ
ดอก
สอง
บ่เห็นเห็นดอกเดียว
กล้อง กล้องไม้อีก
เอาให้พี่น้องมันเลยเก็บเลย
รถกับมาบ่ขาดสาย
ขาด
มันอ่อนบ่แม่นขาดดิน พุยเลย ขาพุย ขาถึกฝน
งาม
พี่น้องพี่น้อง ยังไม่หมดแค่นั้น
ใหญ่อยู่ข้างหลังข้างหลัง
พี่น้องยังไม่หมดแค่นั้นมาเบิ่งกุ้มนี่ หนักหนักรถมาอีกแล้ว
รถไม่เลย
พูนะ
อืมงามนี่
พี่น้องฟังเสียงรถซอยเนี่ย
รถเที่ยวรถมา ขนมาเป็นเงี้ยเลย
เพิ่นหัวตะลูเด้ ไว้ ไว้
อืม
พี่น้องขาเพิ่นอ่อน
ต้องเฝ้าต้องเฝ้าต้องเฝ้า
แมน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 
เพิ่นไปน้าเพิ่นไปน้า ปุ่นโอ้ดอกจุ่มๆเลย
โอ้ ถ้ามันออกเมื่อวานเนี่ยเขาบ่ได้เก็บเนาะให้เนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงเห็ดไปถ้ามันเมื่อวานนี่ให้เขาอ่ะ ถ่ายอยู่สิแม่นเพิ่นโผล่มาเช้านี่พี่น้องเพิ่นโผล่มาเช้านี่ อันนี้บ่แม่นว่าสิเอานั่นดอกเอาไปก็บ่ได้อันนั้น เอาไปก็บ่ได้หยังก็ บ่ได้เอาค่ะ
ปุ่นเห็นบ่กำลังสวยเลย
พี่น้องเบิ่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 งมีสามเนี่ยบอมปุระเอ้ยปุระบอม
อืม
ต้นไม้อีกพูนน่ะอยู่อยู่ปุ่น
ค่อยๆขี่ไป
นะ
นี่นี่ ไม่แล้วเถอะ
จะมาประกอบห้องตาตาเสริมเลย จำเอกลักษณ์รถเขาได้ ถอดเสื้อใส่ห่อนไหลบ่ไหว
อืมงาม
น้ำ
นี่ว่ะ
อ่อนนี้
อืม เดี๋ยว
อ่อนเอา
เดี๋ยวเงียบไปพุ่นเอาตาไปพี่
เดี๋ยว
เด็กพงตัวโกอยู่นี่ หัน นั่นหันอู้พุ่นหาอีกเลย อันนี้อันนี้เดี๋ยวมันจุ่มไปเยอะ อืมมาพี่น้องกินเห็ดต้องกันครับ อืมพี่เนี่ยเห็นบ่
เก็บเฝ้าผู้หลัง คอยเก็บ
คนหลายอยู่ คอยกินไป
ว่าขาเพิ่นอ่อน ขึ้นถึกน้ำน้ำพี่น้องฝนเมื่อคืนนี่นะไปแต่เห็ดเน่าพุ่นนะน้าบำ อีหลีเด้
ปิดมันไว้น้ำเลย
แม่น
พุงไว้
อันนี้ก็บ่มีผู้ใดพิสูจน์ได้ดอกเนาะแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดไปอันนี้ก็ตามว่าเฮาเชื่อ พุ่นนะ เพิ่นอันบ้านเพิ่นเฮงเสียมก้นจุ๊บจุ๊บเพิ่นยังออกเลยจนเป็นผงจนเป็นขวย อันนี้เฮากินแต่หม่องมีเห็ด จอมดำเนาะหลังๆมานี่เนาะ เป็นจอมดำหมดพี่น้อง บ่ค่อยมีเห็ดปวกขาว อันนี้เพิ่นออกหลา ขาบ่ยาว
มันจะบ่เฮืองมันจะออกไปเรื่อยๆ
อ๋อก็มันออกเรื่อยๆเด้ได้เก็บตลอดเด้อเนี่ย
เพราะว่าฝนดี
โอ้ยตาย เออบ่ได้หักไว้ เสียงหญ้า
อืมงามนี่พี่ไปเรื่อยๆพี่
อืมหมูเนี่ยพี่น้องอยากแม่นหมดที่น่ะบัม
เงี้ยเนี่ย
เนี่ยแม่นหมดบัม
นี่เด้
พุ่น พุ่น เขาจะเคลียร์มาหนากัน โตนี่ก็หลายหลายเห็ดเริ่มอึดโตนี่ก็หลาย เนาะยังไม่ได้เคลียร์
นี่ก่อน
พี่น้องสมบูรณ์หมด
อีกสามดอกทุกคน
เบิ่งทางค่ะ
ยังบ่เบิดครับ
เหลืออีกหลาย
พี่ไปเรื่อยๆ
ใครอยู่ พ่อหมูใหญ่หมูเนี่ย พ่อหมูใหญ่ คันแม่นเพิ่นสมบูรณ์หมดนั่นเนาะบัมโอ้ยบ่ว่าเอาบ่ไหวเนี่ย พุ่นน่ะบ่แม่นบักโปโกอยู่นะบัม
เห็นแม่นดิดิ
เนาะคืออยู่ดิ โอ้ยคือ งามไหม
เคลียร์ไปเป็นนาเป็นนาไป
มดหนัง คงมาพี่ไปเนี่ยพี่น้อง สองดอก
สามดอก
สามดอก แล้วมามาดอกพี่เด็กสี่ดอกตัวปูอยู่
นี่งามตึง
งามขึ้น
เคลียร์เบิ่งดีๆโอ้งามพี่น้อง
ทำนี่มดเนาะ กำลังงาม
ต้นอีกสองอีกสาม
สี่ดอกเห็นป่ะในดอกนี่
เห็นเธอ
อืมโอ้ยบอกว่าหาเห็ดปวกได้นี่นะโอ้อีหลีหอดลุมบุญนะบัมบุญนะบุญนะ เนาะ
งามสิ
อืม งามละติมันมีอย่างกวนได้
ลองเบิ่งสวยๆ
นี่
โอ้โหงามในมือไง
ออกเวิ้งนึงบุญละ ยังบ่หมดดิพี่น้อง
เคลียร์เคลียร์เลย
เคลียร์กัน นี่แหละค่ะไปเห็ดปวกมันต้องได้เคลียร์เคลียร์มูลสด คันตะวากันนะ พร้อมใจกันออกบานเพื่อเวอร์พันนั่นล่ะ กะก็เหลือ อันนี้ถือว่ายังบ่บานค่ะยังจุ่มอยู่นะบังเนาะ ผมมันนี่ก็มีเดียอยู่ดิเอ้ย สลับมันก็เหลือมันน่ะ มีดอกไม่เท่าอยู่ มันก็จะออกนะ
พูดทางไหน
เฮ้ยบัง ซอกละพี่น้องมูเนี่ยโลนึงไงล่ะนะ
แม่น
เบิ่งค่ะนะแต่ว่าโลนึงก็
มันมัน
เบา
เบาครับเธอไปขายสิรถ
ว่าไว้เป็นโลหรอก คิดว่าเป็นอันนี้งามบ่พูดนะ
หมูใหญ่ครับ
ถ้าฉันจะไปหาต่อพ่ออีกอยู่ดอกข้ามมือเนี่ยมาละแต่ว่ากะยางมาตั้งแต่พูดอะช่วงเช้าจนสิบ่ายแล้วค่ะกะยังหัวตะพ่อ ไปพี่น้องไปตัว มาพ่ออีกแล้วอันเป็นเห็ดปวกน้อยมาเนี่ยค่ะหมูหนึ่งพันดอกไม้พี่น้องดู
มามาครับ โอ้
พูดอะน้ำไปพูดอะบอม
งามอยู่
บานหมด
พี่น้องมึงพุ่น
ฉันว่าบานหมด
พุ่น กำลังงามเลยโอ้งามงามงามมาเก็บไปเถอะมานี่
งามกระดอกกระเดือ เก็บเลย มาแล้วเห็ดปวกจิกปีนี้เห็ดปวกจิกขึ้นมาหลาว่าเห็ดปวกไง บัดนี้สลับกันได้ปะเนี่ย เนาะบำเนาะ
แม่น
เห็ดปวกจิกสิมาปะเนี่ยแข็งแข็งเด้อพี่น้องเด้อ อืมเดี๋ยวสิคะเอาวันนะเออแบบ
ได้หอมมาไม่หอม
พี่น้องสิหอมไว้เพราะว่าเพิ่นสิทับเห็ดปวกใหญ่แบบเนาะ อืม อ่าเดี๋ยวไล่กันนะ
ปุ่นเต็มไปเลย
อืม นี่เริ่มเต็มแล้วเราส่งสิหาเอาแบบนี้ถ้าว่าเสียดายขาเพิ่นเยอะ
กี่มือ
อืมก็มี
ขางามอยู่นี่นะ
อัน พอสิบ่กิน แต่ว่าสิปาดเอาซ้ำนี่ค่ะ งามงามนี่ยังกับบานมื้อนึงนี่บ่ำ เนาะถือว่าบ่
แม่น
แข็งกระดอกกระเดือก
แต่ขางามเลยขา
ขางามงามเห็ดปวกอันนี้ขากับดอกเลี้ยงซ้ำกันปวกจิกขาว มันคือจะคือจอมดำบ่แม่นเด้อพี่น้องปวกขาว เอ๊ะมันขาเด้อ มันขาเด้อพี่น้องพุ่นน่ะจุกุอยู่ดอกน้อยๆนะ
งาม
เห็ดปวกจิกออกลาอีหลีเนาะแบบเนาะถ้ามื้อนี้เฮาโชคดีกว่านี้นี่เฮาสิได้เห็ดปวกจิกเมื่อบ้านหลายเด้อนี่เด้อ อีหลี อืม เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะบ้านเจ้าคือออกเห็ดดีแท้ ออกตามฤดูนั่นน่ะพี่น้อง เจ้าเสือมันยามเห็ดออกก็เก็บแต่เห็ด คันช่วงฤดูฝนกะที่ออกพฤษภาเนาะบ่ำเนาะเห็ดปวกจิกออกพฤษภา มาอัน ปลายเดือนพฤษภาถึงมิถุนาก็จะเป็นเห็ดปวกใหญ่ เงียบไปเดือนกรกฎาก็เริ่มเป็นเห็ดปวกอัน
ใหญ่จิ
ใหญ่
อืมงามนี่
มาเดือนสิงหาก็เป็นเห็ดปวกใหญ่
ปีนี้เห็ดปวกกิกมาก่อนทุกปีเป็นปวกเออปวกปวกใหญ่มาก่อนทุกปีเห็ดปวกกิก
เห็ดปวกใหญ่มาก่อน เห็ดปวกจิกแล้วค่อยแม่นเห็ดปวกใหญ่ ทุกแต่ขั้นตามธรรมชาติโอ้ขั้นตามมันนั่นของนางน่ะเนาะแบบเนาะ โอ้ย เก็บมือมือก็ได้เด้ออันเห็ดปวกจิกขาแบบขาแข็งๆสินะมัก อีหลีพันขาแข็งกับพันขาเสียน
ขางามนี่
อืม
มองนี่คุณ
งามเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ
ใส่กระตามพร้อม
ใส่กระตามืองาม
มือเลยดิ พูดอีก
ลามมาฮอดพี่เยอะ แต่ว่าอัน น่าจะมีเท่านี้ดอกตูมบ่เห็น
ดอกตูมมันต้องพูดแล้ว
อืม บ่เหลือจักดอกนะดอกตูม
ขางามนี่
ขาแข็งแข็ง ดอกน้อยๆนะ แนะนำคันแม่นไปเก็บเห็ดปวกจิกเนี่ยใส่มีดอีเป๋เนาะบ่ำเนาะ มีดอีเป๋คือมีดตัวน้อยๆเป๋ๆมันค่ะ
งาม
ลองมึงนี่ได้บ่ อืม เฮ้ย ดีบ่ดี ดีบ่ดี จักหน่อย ได้ฮอดเห็ดปวกไฟอีกหนึ่งเนาะอีหลีดิปวกไฟปวกขาวได้ขาบพระป้าเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องมันมันได้เห็ดสองหมู่ล่ะ เห็ดอึดๆก็ยังได้
ออกมาเถอะนี่ป่ะ
บ่
บ่ต่ำเลย
ออกดิ สองม้วนปีที่แล้ว ปีนี้บ่เห็น อันว่าสิออกหลากันกว่านี้คือสิบ่แม่นแล้วเนาะ
แมงกินเบิด
ฮะ ไม่กินเฮ็ดจิก
หมู่เดียวกันบ่
เฮ็ดจิกออกอีหลี เนาะเนาะ
แม่น
ฮะเฮ็ดจิกออกมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ เด้อค่ะ หมู่หนึ่ง ใหญ่หมู่หนึ่งพุ่นน่ะงามกันด้วยต่างกันว่าพี่น้องว่าสีสันน่ะเนาะเอาเอาละเด้อค่ะเดี๋ยวสิได้ไปหมานอีกอยู่ดอกจังได๋ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวเฉิ่มกับนายหัวดำนำเด้อค่ะช่วงนี้ก็เป็นฤดูเก็บเห็ดกะ หลายๆท่านเอซีผู้เพิ่นมักขายของก็ขอเข้ามาสาวเฉิ่มเมื่อใดจะไปขายของสั่นขอบพระคุณหลายๆนะค่ะขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนเนาะบ่แม่นบ่อยากขายเด้พี่น้องอยากขายคือกันแต่ว่าเห็ดมันบ่เฮ็ดให้เฮาได้เก็บตลอดแต่ว่าขายของเฮาขายยามใดเฮาก็ขายได้บางทีก็อาจจะขายยาวเลยช่วงที่ว่าบ่มีเห็ดบ่มีหน่อไม้แล้วจังซั่นเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
จังได๋ก็เป็นกำลังใจให้ได้เด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ่สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องนะคะ